ดู Did you know ไหม
Did you know คุณ
Did you know อ่ะ
รู้หรือไม่
Did you know?
ทำไมไข่ไก่มีแค่สองสี ทำไมต้องถนัดซ้ายถนัดขวา
ไหนบอกว่าจะเป็นรักโลก
ทำไม
แล้วซื้อมากาแฟใส่แก้วพลาสติกอะ
พี่ดูผมให้ดีๆ ถึงเนื้อแท้สิ
ยังไง
ผม slow life ผมใช้ถุงผ้า
ฮะ
และแก้วที่ผมถืออยู่เนี่ย นี่คือ Did you know คุณรู้หรือไม่นะครับ ผมถือแก้วไม่ใช่แก้วพลาสติกธรรมดา แต่มันเป็นแก้วพลาสติก
แต่มันเหมือนนะ
ชีวภาพ มันย่อยสลายเร็ว แป๊บเดียวก็ย่อยแล้ว
เหรอ แล้วก็ทำไงอะ
ดูเนี่ย
Did you know?
พลาสติกมีส่วนสำคัญต่อชีวิตประจำวันของเรามากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องมือและเครื่องอุปโภคต่างๆในปัจจุบัน ก็ล้วนแล้วแต่ทำมาจากพลาสติก หรือว่ามีพลาสติกเป็นส่วนประกอบทั้งสิ้น แต่พลาสติกก็มีข้อเสียต่อสิ่งแวดล้อมครับ โดยเฉพาะยิ่งปริมาณการใช้มากขึ้นเท่าไหร่ การเผาไหม้ในกิจกรรมการผลิตก็ยิ่งจะสูงขึ้น ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์และมลพิษอื่นๆ ก็จะถูกปล่อยสู่ชั้นบรรยากาศมากขึ้น นอกจากนั้น การกำจัดพลาสติกยังเป็นเรื่องที่ยุ่งยากและซับซ้อนครับ โดยเฉพาะถ้านำไปเผาไฟก็จะปล่อยสารประกอบไฮโดรคาร์บอนขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศทำให้เกิดมลพิษและภาวะโลกร้อน และถ้านำไปฝังดินก็จะต้องใช้เวลาอย่างน้อย 400 ปี ถึงจะย่อยสลายได้ ซึ่งก็ไม่เป็นผลดีต่อสภาพแวดล้อมเช่นกันผู้ชมครับหลายๆหน่วยงานในปัจจุบันนี้นะครับก็พยายามที่จะรณรงค์นะครับในการที่จะลดใช้ถุงพลาสติก หรือว่าผลิตภัณฑ์ที่มาจากพลาสติกนะครับอย่างเช่น การหันมาใช้ถุงผ้า และมีตัวเลขยืนยันนะครับว่าถ้าหากว่ามีการใช้ถุงผ้าแบบผมนะครับแค่เพียง 1 วันต่อสัปดาห์นะครับนั่นหมายถึงว่าจะช่วยลดปริมาณของถุงพลาสติกในการใช้งานได้ถึง 100 ล้านถุงเลยทีเดียวนะครับ <laughs> และนอกจาก 2 สิ่งนี้แล้วนะครับก็มีการมาของพลาสติกชีวภาพ หรือว่าไบโอพลาสติก ไบโอพลาสติกหรือพลาสติกชีวภาพ คือพลาสติกที่ย่อยสลายได้ด้วยเอนไซม์และแบคทีเรียที่มีอยู่ในธรรมชาติ ส่วนใหญ่ผลิตจากวัตถุดิบที่ได้จากธรรมชาติครับ เช่น เซลลูโลส คอลลาเจน เคซีน โพลีเอสเตอร์ แป้ง หรือโปรตีนจากถั่วและข้าวโพดเป็นต้น ปัจจุบันได้มีการผลิตกระดาษเคลือบพลาสติกชีวภาพที่เรียกว่าโพลีบิวไทลีนซักซิเนตหรือ PBS สำหรับบรรจุภัณฑ์ชนิดต่างๆ เช่น แก้วกระดาษเป็นต้น สามารถทนความร้อนได้มากกว่า 100 องศาเซลเซียส ซึ่งหลังการใช้งานสามารถกำจัดได้โดยการฝังกลบในดิน ด้วยจุลินทรีย์ที่มีอยู่ตามธรรมชาติ ความร้อนและความชื้นในดิน จะทำให้เกิดการย่อยสลายพลาสติกขึ้นหลังการฝังกลบเพียง 4 เดือน จึงถือได้ว่าเป็นมิตรต่อโลกและสิ่งแวดล้อมแน่นอน เพราะสสารที่ได้จากการย่อยสลายล้วนเป็นปัจจัยพื้นฐานในการดำรงอยู่ของพืช สัตว์ และสิ่งมีชีวิตทั้งหลายนั่นเองครับ ท่านผู้ชมครับ อัตราการผลิตหรือว่ากำลังการผลิตของไบโอพลาสติกนะครับมีอยู่แค่เพียงประมาณ 1 ล้านตันต่อปีเท่านั้นนะครับซึ่งเทียบได้แค่เพียงประมาณ 1% ของพลาสติกที่เราใช้กันอยู่ทั่วไปในโลก เพราะฉะนั้นครับเป็นหน้าที่ของภาคอุตสาหกรรมภาควิจัยหรือว่าอย่างเรานะครับที่จะเร่งพัฒนาไบโอพลาสติกให้มากขึ้น โลกใบนี้จะได้สวยงามน่าอยู่ตลอดไป <laughs> และนี่ก็คือ Did you know คุณรู้หรือไม่ในวันนี้นะครับหาผมไม่เจอหรือเปล่าจ๊ะเอ๋ Facebook YouTube
ถ้าใช้โลกสวยเนี่ยต้องช่วยพี่ดูต้นไม้ด้วยปารีส
อีเมลมีจดหมายมานะครับ จบละ สวัสดีนะครับ
Did you know คุณรู้หรือไม่